สวัสดีครับวันนี้ผมไปโหลดตัว p พจ2 2021ครับตัวที่เป็นอัปเดตนะครับอันนี้เป็นของแท้นะครับโหลดผ่านสตรีมนะครับซื้อมาอเดี๋ยวผมจะมาลองเล่นให้ดูนะครับว่าสรุปแล้วนะครับใครที่เล่น2020นะครับจะต้องซื้อ2 0 2 1หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราจะไล่จากโหมดแรกเลยนะครับอันนี้ผมจะรวมยอดให้ฟังนะครับไม่งั้นมันจะยาวเกินไปนะครับ หลักๆแล้วนะครับที่ผมได้ลองนะครับเหมือนเดิมเกือบทุกอย่างเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูโหมดคิ k o f f นะครับอ่าโหมด Kick o f f เราจะเริ่มจากค c k o f f ก่อนละกันนะครับโหมดคิ k o f f นะครับว่ากันด้วยทีมลิขสิทธิ์นะครับ ถ้าเป็นลิกสิตอ,อังกฤษนะครับก็จะได้อเซนนอนกับแมนยูนะครับอันนี้หลายคนน่าจะรู้เหมือนเดิมับเหมือนเดิมไอนนตรงนี้น่าจะรอแผทนะครับ่เดี๋ยวผมลองเปิดสกรีนให้ดูนะครับ Hello, อันนี้เป็นโหมดคล <Heaven. S 1> ิกออฟนะครับ <doesn> เราลองเล่นลีกเดียวกันนะครับอังกฤษกับอังกฤษ จะเห็นได้ว่าสกรีนนะครับจะคล้ายๆเดิมครับเป็นสีม่วงแต่ว่าอาจจะเพิ่มลายให้มันไม่เหมือนเดิมนิดนึงครับลายไอ้สีโค้งๆนะครับอินเทอร์เฟซสนามก็คล้ายๆเดิมครับว่าเหมือนจะสวยกว่าเดิมนิดนึงครับเพื่อนว่าไงลองดูเองแล้วกันนะ กราฟิกก็สวยครับเหมือนเดิมอ่าเบยรินครับสกีนเฮดแล้วเดี๋ยวลองเล่นให้ดูครับตัวกราฟิก ผมว่าคล้ายๆเดิมเนาะเนี่ยอันเนี้ยคล้ายเดิมเพราะว่าถ้าลงแพทนะครับมันก็น่าจะคล้ายๆกับ2020ตอนลงแพทคล้ายๆกันคนระับเพราะว่าเราอยากได้อินตเตอร์เฟสเป็นของทีเมลีคครับที่มันเป็นสีเขียวอ่ะอันนะี้มันทำมากลางๆใช้เกือบกับทุกหลีกมั้ อ่าเดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูต้องดูว่าท่าดีใจเปลี่ยนหรือเปล่าเพราะว่าท่าดีใจมันซ้ำอ่ะจำได้เกือบหมดทุกท่าแล้วถ้ามีท่าใหม่ก็จะจำได้เดี๋ยวเราลอง so <we> เล่นดูว่าดูท่าดีใจครับ เอ๊ะอันนี้ไม่ค่อยได้เห็นครับมีไหมภาคที่แล้วมีไหมนนเหมือนจะมีเพิ่มปะ่ะแล้วก็ตัวอินเตอร์เฟสจะเปลี่ยนครับอินเตอร์เฟสตัวที่มันเป็น e- ฟุตบอลของเขาอะ่ะเหมือนจะเพิ่มมากขึ้น ไปดูลีกอื่นบ้างครับอ่าอินเตอร์เฟสของการโชวครับเป็นสีน้ำเงินครับโอเคไม่เหมือนกับของกิษครับที่อิตาลีก็มิลานหายไปสองทีมเลยครับเอซีมิลานกับอินเตอร์หายนะครับไปอยู่กับฟีฟ่า The MRX, which has become a fine landmark, a part of the North London scenery. There are plenty looking forward to okay, seeing this crowd here. Well, under normal circumstances, this is a massive matchup and I'm not totally in agreement with the view that friendlies tend to take the edge away. In my experience, if the opposition go at it full tilt, then you have to reciprocate. We'd like to see excitement and be entertained, but if it does go down the serious route, there'll still be lots to enjoy. Spinazzola gets wrestled off the ball, and it's Di ฟุตบออ่ะเดี๋ยวดูสิท่าดีใจอ่านี่ท่าเดิมครับท่าดีใจเหมือนเดิมอันนี้จำได้ลุงลส่วนกราฟิกด้านบนนะครับอ่าตัวอินเทอร์เฟซของการโชว์ยัง ส่วนโรนันโดครับทรงผมยังเป็นทรงเดิมนะยังเป็นมัดจุกอยู่ครับตอนนี้เขาตัดจุกออกแล้วครับอ่ะโอเคครับเดี๋ยวไปดูเลกอื่นบ้าง Oh, what a lovely, lovely day! Absolutely glorious weather here as we welcome you to a football match of considerable significance. Great consequences this part of the city. I've been this one for a while and <coughs> and <they> <coughs> have <coughs> have rolled up to it in fantastic numbers. You should have seen the roads outside the ground in the Arrow 2 leading up to it. It has been bumper to bumper, the traffic has been extraordinary. But the level of expectation is also very, very high. And uh, these supporters who uh, were queuing around the block for their tickets as soon as we knew the date of the fixture, well, now they can't wait for it to begin. And begin it will any second now. The Emirates, which has become such a fine landmark, a part of the North London scenery. อ่าอินเตอร์เฟตของสเปนโอเคสีดำแบบนี้ครับไอตัว2020ผมโหลดแพดมาไงแล้วผมไม่รู้แล้วว่าอีตัวที่ไม่ได้โหลดแพดมาอินเตอร์เฟซเป็นแบบไหนผมลืมไปแล้วและในสีดำแบบนี้โอเคก็ได้อยู่ได้อยู่

That's Luis Suarez, shot, has a hit, that's it. What a start, and what a contribution <coughs> from the main man. I had a feeling <coughs> <that> he <coughs> might <coughs> do something, given his reputation, but to do it like that, absolutely brilliant, I wasn't expecting that. <Yeah. S 1> อ๋ออินเตอร์เฟสสวยอยู่เดี mm ๋ยวต่อไปเยอรมันนะ ม,มันจะไปเยอรมันบ้างเยอรมันมันจะซ่อนอยู่ในแค่นี้มีก็่สองทีมเยอรมันอ๋ออันนี้มันจะเป็นอินเตอร์เนชั่นแนลเหมือนเฟรนลี่แมตช์ครับจะเป็นสีเขียวเขียวแล้วก็ไล่เล่นลายส,สวยเพราะว่ามันไม่มีลีกเยอรมัน The scene could not be more beautiful. The pitch looks terrific. The players are ready to get started and we cannot wait for the contest that lies ahead. And fans, fans are singing their songs. This indeed is a super club in so many. Ah, the event all these supporters. Yes, Peter. It's a shame it's only a, a friendly, but then again, that may help us see a more expressive attacking contest. That's right. That's right. And I'd be prepared to settle for a, a clash of, of lesser intensity in favor of, of lots of flair, skill, and plenty of tricks, and a few goals. I suspect I've probably overstretched my, my level Halfway, right. And we're on the. Now it's Lewandowski, and here's Kanabry! He oh. scores! They'll kick themselves if that doesn't turn out to be the clincher. What a time <laughs> He was urged to shoot, and he truly delivered. It isn't rocket science, is it? You know, when you're defending, you react to the danger, but of course, you must spot it in the first place. And they didn't. You know, they're not really looking up to pick the runners, and it was a cheap goal to give away. ครับ่าดีใจของคาราบี้ค่าชงช้าเหมือนเดิมครับอ่าโอเคเราไปลีกอื่นครับอ่าโอเคของเอิงอันจะได้นี่ครับสิทธ์ which is applied to a game between Paris Saint-Germain and Marseille. Capital against province, north against south, the financial epicentre against what has traditionally at least been a working class city, and now their citizens have a new channel through which to express their divisions. The history lesson's over for now then. This is about the here and now. It is about sport. It is PSG and Olympique Marseille. Oh, what a stage for the players to take to here ahead of such an important game mm -hmm. it's as friendly as it can be in the circumstances feel the rivalry. Well I think we know what we're in for whatever the circumstances that exist when these two meet. Losing Really isn't an option, making this another intense, feisty clash, which should keep everyone on edge. The fans are more nervous than the players to me, confirming an atmosphere of, of angst. Try telling them there's nothing riding on this. Oh, has classic. as

he is quite fabulous all his own doing Well, none of us were exactly sure how that was going to end up then but i'm delighted to see such like a happy ending after such a splendid dribbling run i mean so he really did want, พยายามดูนะครับว่ามันมีอะไรเปลี่ยนบ้างอ่ะโอเคโหมดอื่นผมลองแล้วครับก็เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเลยครับใช้คาว่าเหมือนเดิมทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็น m มค์ขับนะครับมาสเตอร์ลีกนะครับีคามาเจนก็เหมือนเดิมครับแทบไม่ต่างกันนะครับอ่ะเดี๋ยวที่มันพิเศษคือมันอัปเดตนักเตะ ไทยนะครับเดี๋ยวมาดูหน้ามันมีหน้าเพิ่มมาครับอ่ที่พิเศษนะครับก็จะมีหน้านักเตะไทยเพิ่มมานะครับเพิ่มมาอีกสามสี่คนนะครับใช้ได้เลยนะครับก็มีเนี่ยครับมีเอ็มบีครับแล้วก็พันษาครับสิบรัก์มีอยู่แล้วเนาะนี่ก็มีอยู่เอ้ยมีอยู่แล้วปะไม่มีนะืบดินเพิ่มมา มีอยู่แล้วสารัตครับสารัตก็พิธีวัดครับเอกนิตอันนี้ไม่ใช่เหมือนเดิมเจมีอยู่แล้วแดงดามีอยู่แล้วตองก็มีอยู่แล้วครับอ่านี่ธนบูรณ์ครับเพิ่มมาดอลาะเหมือนไหมครับน่าจะเพิ่มมาด้วยดอลาะแล้วก็ดู ่า <laughs> ใจเด็ดครับอ่อันนี้สุพนัทกับสุปชัยกับสุพนัทสุพนัทเหมือนจะทำมาแล้วนะแต่ก็ยังไม่เท่าไหร่เนาะ,ะเพิ่มมาอ่าเดี๋ยวเล่นทีมชาติให้ดูอ่ะอันนี้คือเหมือนแบบ11คน11ตัวแรกอาจจะมีหน้าจริงและทีมชาติไทยจะจะครบครับก็จะมีหน้าเกิน11คนครับมีสำรองอีกบ้างนิดๆหน่อยๆครับ So perfect blue skies almost no wind beautiful sunshine These are indeed conditions for the beautiful game The backdrop here picturesque idyllic No doubt one of the best in the footballing calendar wow. and it has added to a really jovial happy mood in the stands Helping to raise the level of sound by more than a few decibels Shirt sleeve order very much a dress code This place simply a monument to the game. So much prestige, so much pride, <laughs> and so much passion whenever football is played here. And we rise now for the Japanese national anthem. ก็ยังไม่มีเพลงทีมชาติไทยนะครับตอนแรกคิดว่าจะมีอ่าอินเตอร์เฟสอันนี้คือใช้ทั่วไปครับที่มไม่ใช่ลีไม่ใช่ลีอาเยอรมันอังกฤษสเปนนะครับ You can very positive about can be t h เออลืมดูพลังครับพลังเหมือนจะเยอะขึ้นหรือเปล่าครับแนวหกสิบหกสิบหกสิบกว่าครับเกินหกสิบห้านะพลังจำไม่ได้ครับว่ามันเยอะขึ้นขนาดไหนแต่เหมือนมันจะเยอะขึ้นนะครับ หาแล้วครับมุ้ยการดีใจเหมือนเดิมนะครับาดีใจน่าจะมีแห้วอันนี้เหมือนเดิมเหมือนเดิม แต่ว่ามีหน้านักเตะเพิ่มมาครับก็รู้สึกแฮปปี้ครับใครที่ซื้อมาแล้วไม่ต้องโหลดแพทเพิ่มก็ได้ครับคือแบบได้หน้านักเตะมาแล้วไงแต่ว่าเอาจริงๆก็ต้องมีแพทเพิ่มนะครับเพราะว่าอยากได้เสื้อสโมสรเนานะชุดสโมสรให้มันตรงอนะเนาะชุดกับตาสโมสรรอครับแป๊บเดียว Deadlock broken. It's 1-0. The perfect display and the old saying comes to mind to still deliver. Oh real danger here! And he's on his way! He's through and has a goal! <laughs> Thailand are looking to make this one safe. They want to be busier. Oh good interception. เรียบร้อยครับชาติไทยชนะไป1-0ครับเดี๋ยวดูช็อตรีเพย์สิเปลี่ยนไหมอันนี้เหมือนเดิมครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงครับผมจำผ้าถอดเสือ้อยกมือได้ <c oughs> <c oughs> จังหวะรีเพย์ก็เหมือนเดิมครับไม่ได้เปลี่ยนอินเทอร์เฟซก็เหมือนเดิมนี่ครับจังหวะการรีพงรีเพย์นะครับมันจะมีกราฟิกขึ้นชื่อมาแบบนี้เหมือนเดิมครับไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนอ่ะโอเคครับเจลิกไม่มีนะครับจะมีจะมีะมารีนอสอยู่ในเออหรือไม่ดูยูโรครับดู well we have the most perfect day for you a warm hello in every sense of the word the sun is out and football has a special place on this most idyllic of days a fixture ahead of us to which we've all been looking forward for so very very long and it means so very very much when you not be more beautiful the pitch looks to are mm -hmm. <Spike> ready to get started This must be amongst the favoured arenas of supporters all over the world. It really does have a very special feel to it. We stand for the national anthem of France. impressive match that Two high profile, high caliber teams. This is a welcome event for all these supports. <coughs> the this is a massive matchup. I'm not totally in agreement with the view that friendlies tend to take the edge away. In my experience, if the opposition go at it full tilt, there, you have to <coughs> like we'd like to see excitement and be a But if it does go down the serious route, there'll still be lots to enjoy. got things on the way jim which player is best equipped for this one? oh shooting charge yes! it's hardly a surprise is it that's what we're here for a player with this wonderful knack of being able to show up and deliver at important times yet yet another example and that is about as cool as they come he picked his spot expertly, now that's what I call finishing, right in the corner, he knew instinctively who was where, he didn't need to waste any time weighing things up, that's a cracking goal. Okay that is certainly made. Well, we have the most perfect day for you. A world uh -huh. in every sense of the, world. the sun is out. The like has a special place on this most idyllic of days. The fixture hiley. ahead of us to which we've all been looking forward for so very, very, long. Means so very, very much. The, scene could not be more beautiful. the pitch looks terrific. The players are ready to get started. ส่วนหน้านักเตะไทยลีกไม่ตรงนะครับอันนี้น่าจะต้องไปซื้อแผทซื้อแผดไทยนะครับหน้ายังไม่ตรงครับดูสิครับั 3, มค,บบค,คนไทยหน้าแบบนี้ไม่ได้ครับเนี่ยจะใช้อินเตอร์เฟสขี่เอาแบบนี้ครับ fullbacks, and protect their full so they'll เดี่ยวมั่วคร a บว่าเป็นเหม e อนแบบหลีกรวมครับมันจะใช้แบบนี้นะหลีกรวมๆที่ไม่ใช่อังกฤษอิตาลีสเปนอะไรแบบนี้ครับน่าจะใช้อันนี้แล้วก็สนามก็โอเคครับสวยอยู่แต่ไทยลีกน่าจะต้องโหลดแพทไทยครับแล้วก็ทำหน้าทำตาก่อนครับแล้วก็ค่อยมาเล่นครับเพราะหน้าเดิมไม่สวยครับนะครับ โอเคก็เหมือนเดิมเลยครับอาจจะเพิ่มหน้านักเตะไทยแล้วก็เปลี่ยนอินเทอร์เฟซเล็กน้อยครับสำหรับคนที่มี2 0 2 0อยู่แล้วนะครับไม่ต้องซื้อก็ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีการอัปพดถ้าอัปพดมาน่าจะอัปพดให้มันเหมือนแบบนี้ครับก็สามารถน่าจะอัปเดตลงไปได้นะครับไม่น่าจะต้องเสียงเงินซื้อนะถ้าใครที่จะซื้อสตรีมนะครับแต่ผมซื้อมาสตรีมเกมไงต้องซื้อของแท้นะครับ แล้วก็จุดอื่นนะครับก็อ๋อมีหน้านักเตะไทยที่เพิ่มมานะครับใครอยากเห็นหน้านักเตะไทยเพิ่มก็โหลดได้นะครับไม่งั้นก็ไปซื้อแพดไทยนะครับแพทไทยที่เขาทําขายเขาก็จะมีหน้านักเตะไทยนะครับแต่ว่าถามว่าเท่านี้ก็เพียงพอไหมก็เพียงพอครับใช้ได้นะครับส่วนโหมดอื่นนะครับ,หหรบ Matter เหมือนเดิมครับโหมดพวกเนี้ยไมค์ขับมาสเตอร์ลีกบีคัมมาเหมือนเดิมครับแต่ว่าอ่าพวก พวกนี้อาจจะมีโค้ดเพิ่มมานะผมเห็นน่าจะมีคนหน้ามาใหม่ๆเพิ่มนะผมไม่ค่อยได้เล่นไงแต่ว่าเข้าไปเผลอๆผ่านๆก็จะคล้ายๆเดิมนะครับโอเคใครที่มีอยู่แล้วก็เล่นต่อไปครับถ้าใครอยากสายเถื่อนก็รอไปครับผมสายแท้ครับซื้อแล้วนะครับโอเคไว้เดี๋ยวมาเจอกันตอนสตรีมนะครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนครับมารีวิวให้ดูสั้นๆนะครับไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย